บทเรียนราคาแพง สาวแฉแฟนหนุ่มคบซ้อนหญิงอื่นกว่า 300 คน พร้อมแชทยาว 58 หน้า สุดท้ายฝ่ายชายโดนไล่ออกจากงานข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ถูกแชร์จนกลายเป็นไวรัลในเวยปอของจีนและมียอดวิวมากกว่า 300 ล้านครั้งไปแล้วนะคะหญิงสาวชาวจีนรายหนึ่งค่ะเธอได้กล่าวหาชายคนหนึ่งที่เป็นแฟนของเธอที่ใช้นามสกุลว่าชิเป็นผู้จัดการฝึกหัดที่สำนักงานใหญ่ของ China Merchant Bank ในเซินเจิ้นว่าเขามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นมากกว่า100 คนรวมไปถึงสาวบริการทางเพศในเวลาเพียงแค่1 ปีครึ่งเท่านั้นนะคะหญิงนิรนามคนดังกล่าวได้เริ่มออกเดทกับนายชิเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนค่ะในตอนแรกเธอมองว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษที่แสนดีแต่สุดท้ายเธอก็ต้องตกใจนะคะเมื่อเธอพบเจอกับข้อความที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศที่ชายหนุ่มที่เธอออกเดทด้วยพิมพ์หาสาวคนอื่นเป็นจำนวนมากค่ะโดยมีสไลด์ที่เปิดเผยว่าเขาได้ไปหาสาวขายบริการอย่างน้อย 9 ครั้งมีเรทตั้งแต่ 2,500 หยวนหรือประมาณ 11,700 บาทจนถึง 5,000 หยวนหรือประมาณ 23,400 บาทเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้เธอยังแชร์ข้อความในเชิงชู้สาวที่แลกเปลี่ยนกับผู้หญิงประมาณ 300 คนที่เขาพบในแอปหาคู่ซึ่งติดป้ายกำกับด้วยคำศัพท์การชำระเงินทางการค้าที่0และที่1อีกทั้งยังมีรูปถ่ายที่บันทึกการมีเพศสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงอีกหลายคนไว้ด้วยค่ะเจ้าของโพสต์ระบุว่าเธอเผชิญหน้ากับนายชีในเดือนมิถุนายนแต่เขากลับคุกเข่าลงต่อหน้าเธอขอร้องไม่ให้เธอบอกใครและสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะคะโดยเธออ้างว่าเธอให้อภัยเขาเพื่อไม่ให้พ่อแม่ของเขาเสียใจค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเธอตัดสินใจที่จะดัดสันดานแฟนหนุ่มรายนี้หลังจากที่เธอพบว่าเขานอกใจเธอเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะนายชีเป็นบัณฑิตจบใหม่จากคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินเขาเข้าร่วมโครงการของ China Merchant Bank ซึ่งออกแบบมาเพื่อฝึกอบรมผู้นำและผู้เชี่ยวชาญรุ่นใหม่โดยทั่วไปแล้วจะมีเงินเดือนและมีโอกาสก้าวหน้าที่ดีเลยทีเดียวนะคะแต่จากรายงานล่าสุดค่ะสื่อในท้องถิ่นระบุนะคะว่าธนาคารได้ยกเลิกการจ้างงานนายชิและขับไล่เขาออกจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนหลังจากการสอบสวนเรื่องดังกล่าวส่วนหญิงสาวต้นเรื่องได้บอกว่าเธอจะร้องเรียนเรื่องของนายชิกับโสเภณีซึ่งผิดกฎหมายในประเทศจีนต่อตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างไรก็ตามนะคะเหลียวหัวทนายความจากสำนักงานกฎหมายของจีนระบุว่าการที่แฟนสาวโพสต์ข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับนายชิทางออนไลน์อาจจะเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขาเรื่องราวความเจ้าชู้ของชายคนนี้และการแก้แค้นของแฟนสาวได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดบนโลกออนไลน์มีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งค่ะได้แสดงความคิดเห็นว่านี่คือสิ่งที่หญิงแกร่งทำไม่ให้อภัยไม่เชื่อใจอีกและทำให้เขาต้องชดใช้สำหรับความไม่ซื่อสัตย์ของเขา ส่วนอีกคนนึงมองว่าการทำงานที่ China Merchant Bank มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเขามีเวลาไปนอกใจแฟนสาวกับผู้หญิง 300 คนได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ